สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอลูกแม่รูบี้นะคะเนาะ คลอด เมื่อเมื่อคืนนะคะ ลูกค้าเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะคะ มีนาคมหกห้าเนาะเออ นอนให้ถ่ายวิดีโอเลย <laughs> คลอดมาสี่ตัวนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสามค่ะ ก็แข็งแรงกันดี ทุกตัวนะคะ กินนมแม่เก่งนะคะ ลูกค้าชุดนี้จะว่างแค่ตัวเมียตัวเดียวนะคะ ลูกค้าเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ดุกดิกดุกดิกกันทุกตัวเลยนะคะอุ้มให้ดูทีละตัวเนาะ ใส่สะดือยังไม่แห้งเลยอะ ตัวนี้ตัวเดี๋ยวนะคะ อ่าตัวเมียค่ะ นี่ตัวเมียเนาะ เด็กน้อยนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวยังเปียกอยู่เลย ตัวเมียค่ะ นะคะ อ่า ตัวนี้ก่อนตัวบน ตัวที่สามนะคะ ตัวเมียค่ะ นี่ โอเคเนาะอ่า ตัวสุดท้ายนะคะ หนุ่มน้อยตัวเดียวสำหรับคอกแม่รูบี้นะคะ ตัวผู้ค่ะ โอเค ตัวเปียกอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ จะว่างแค่ตัวเดียวนะคะสำหรับคอกแม่รูบี้ เออแล้วก็มีเป็นตัวเมียนะคะ ที่ว่างแล้วก็มีคอกแม่ฮาวายนะคะ ว่างตัวเมียอีกสามตัวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงสนใจก็ทักไลน์ทักข้อความมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ